คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่ 8 วันนะฮะ ตลาดการซื้อขายซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ ล่าสุดแมน united ของเราไม่ลดละความพยายามครับในการล่าตัวนักเตะคนที่ 4 ของเอริกเทนฮาก แต่วันนี้ครับเป็นวันแรกที่สื่อมวลชนและกูรูลงความเห็นตรงกันว่าเขาตั้งคำถามและ question mark ใหญ่ๆ กับการ recruit คนเข้ามา ซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาของบอสของเราครั้งแรกเลยนะฮะหลังจากที่ก็ดึงคาเซเมโลเอริกเซน ไทเรลมาลาเซียลิซานโดมาติเนสอันโทนี่จนมาถึงเมสันเมาส์ลาสฮอยลุนต่างๆเนี่ยเขามีคำถามเกิดขึ้นครับว่า ทุกคนที่ซื้อเข้ามาทำไมต้องมีความเกี่ยวข้องมาก่อน กับบอส ไม่ว่าจะเป็นคนดัชไม่ว่าจะเป็นเคยเล่นดัชลีกหรือว่าเคยผ่านงานกับเขามาก่อนเนี่ยจริงๆมันเป็นวิธีในการตามล่านักฟุตบอลที่ดีจริงหรือไม่ รวมถึงเมสันกรีนวูดเมื่อวานส่งคำถามเข้ามาเต็มไปหมดนะครับว่าสโมสรมี Final Decision แล้วตามที่เราคุยกันเลยครับก็คือ ลงความเห็นปล่อยตัวเขาออกจากสโมสรแกรี่เนวิล และอีกหลากหลายกูรูออกมาวิจารณ์แมนยูตัดสินใจได้ห่วยแตกและช้ามากๆเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ดราม่าแน่นอนครับแต่ว่า big news ครับผมไปเริ่มต้นกันที่ Monday Night ก่อนครับเมื่อคืนผมนั่งดูอยู่นะฮะลอนดอนดาร์บี้อยากดูคริสตัลพาเลซไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเขาจะซื้อดีนเฮนเดอร์สันใช่ไหมเมื่อวานโกเป็นใครรู้ไหมทอมฮัดเดอร์สตันก็คือเด็กเก่าแมนยูของเราเนี่ยแหละเจอกับอาร์เซนอลอาร์เตต้าแก้วิธีการทับตำแหน่งของปาเตและดิแคนไรท์ได้แล้ว มีหลายเกมที่ลงไปแล้วทับกันเหมือนกับบรูโน่และเมสันเมาส์เมื่อคืนนี้ครับแบ็คขวาไม่มีเขาเอาปาเตไปเล่นแบ็คขวาแล้วเอาไรซ์เป็นแม่ทัพผลปรากฏคือดีแคนไรท์เป็น Man of the Match ครับต้องยอมรับเลยนะครับอาร์เตต้าเนี่ยเป็นคนที่ผม underrate มากนะครับก็คือชมเขาแหละแต่ว่าความบ้าพลังของเขาผมมองว่าไม่น่ารอดแต่สุดท้ายเขาอยู่นานกว่าแลมพาร์ดและอยู่นานกว่าโอเลกุน่าโซชายังคง drive อาร์เซนอลให้เป็น ทีมลุ้นแชมป์ได้ แม้กระทั่ง น้องข้าวออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกโอ้โห happy มากครับ2นัด6คะแนนเรายังคงไปเรื่อยๆช่วยกันต่อไปในการล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาให้ได้คืออารมณ์ในการผิดหวังหลังจากได้แค่รองแชมป์ทั้งที่จริงมันเป็น after shock นะไม่มีให้เห็นเลยกับ2นัดนี้ของปืนใหญ่นะครับชื่นชมจริงๆนะครับทีนี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมแพ้นะเขาคงเห็นว่าเขาเสียตัวผู้เล่นไปไม่ว่าจะเป็น ทางฝั่งริยาบาเลสเขาเสริมตัวรุกทันทีนะครับนี่คือปีกที่ไปได้มาล่าสุดนะครับตอนแรกเขาต้องการลูคัสปาเกต้าจำได้ไหมแต่ปาเกต้าเนี่ยโดน FA สอบสวนนะฮะคือแกเป็นบอลครับเป็นนักฟุตบอลเล่นไม่สามารถบอลได้เลยนะครับมันผิดกฎหมายนะที่ประเทศอังกฤษแม้ว่าคนอื่นอาจจะเข้าร้านพนันได้นะครับแต่ที่นี่ไม่ได้นะเพราะว่านักฟุตบอลไม่น่าจะโดนคดีล้มบอลฮะปาเกต้าโดนสอบสวนแมนซิตี้ก็เลยกระโดดไปหาคนอื่นนะครับแล้วก็เซ็นทางฝั่งของชิบลีโดกูเรียบร้อยนะครับจากทางฝั่งของแลนด์ค่าตัว60ล้านยูโรซึ่งก็จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับจะ ตรวจร่างกายกันแล้วเป็นนักเตะทีมชาติเบลเยียมจริงๆเนี่ยไปตามตื้อแดเนียลโอโมด้วยนะของไลป์ซิกแต่ว่าค่าตัวน่าจะแพงเกินไปแล้วไลป์ซิกไม่น่าขายด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งขายซูเปอร์สไลด์ให้ลิเวอร์พูลไปนะครับซิตี้ก็ปิดอีกหนึ่งดีลนะครับทีนี้มาดูดีลขาออกของเราบ้างครับมีหลายทีมอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะครับว่าพยายามตามจีบวิกตอร์ลินเดเลิฟของปีศาจแดงนะครับแต่ว่าเอริกเทนฮากลงความเห็นว่ายังไงเขาก็จะไม่ขายลินเดเลิฟนะครับเพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเปิดบอลดีแล้วก็นั่งไม่บ่นเหมือนสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับแต่ว่าทีเนี้ยทางฝั่งของ Nottingham Forest ครับล่าสุด ยังไม่ลดละความพยายามในการตามซื้อดีนเฮนเดอร์สัน แต่ว่าสื่อทุกสื่อรายงานตรงกันทีมอันดับหนึ่งในการ มีโอกาสได้ตัวดีนคือคริสตัลพาเลซนะครับเพราะเขาไม่มีโกนะแม้ว่าจะมีฮัดเดอร์สตันก็ตามทีนะฮะเราก็มีโอกาสขายได้ทีนี้ถ้าหากแมนยูขายดีนออกไปก็ต้องไปซื้อโกชื่อยากๆที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ก็คือฟราโชดิมอสผมไปสืบประวัติมาแล้วฮะโกคนนี้ชื่อเรียกยากเพราะเป็นคนกรีซแต่จริงๆเกิดที่เยอรมนีเป็นลูกครึ่ง นะครับเติบโตกับสตุตการ์ดครับผมเป็นแฟนสตุตการ์ดผมกล้าการันตีเลยนะครับเกิน 60% โกมาจากสโมสรนี้ส่วนใหญ่จะเก่งไม่ว่าจะเป็นโคเบิลหรืออีกหลายๆคนถ้าใครเคยดูบุนเดสลีกานะครับแต่ว่าแกอายุ 29 ปีแล้วก็คงจะ happy ในการมาเป็นมือ 2 ของโอนาน่านะครับล่าสุดไม่ได้อยู่ในทีมเบนฟิก้านะครับถ้าแมนยูขายดีนแกคงมาที่ปีศาจแดงนี่แหละนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยแฮร์รี่เคนครับเขาไปเปิดเผยแล้วนะครับว่าลูกคนที่ 4 ของเขาเป็นลูกชาย นะครับแล้วก็ถ่ายรูปลง Instagram ครับลูกชายคนนี้มีชื่อว่าเฮนรี่เอ็ดเวิร์ดเคนนะฮะตั้งชื่อจากตระกูลของเขา เป็นลูกคนที่ 4 มีลูกสาวก่อนหน้านี้2คนคืออีวี่ อายุ 6 ขวบวิเวียน 5 ขวบแล้วก็หลุยเพิ่งได้ลูกชาย 2 ขวบเองนี่เป็นลูกคนที่ 4 นะครับแล้วแบบเปิดที่บาเยิร์นมิวนิกเลยเพิ่งจะยิง1จ่าย 1นะครับแล้วก็เคน
Hi guys,
เนี่ยการย้ายมาของเขาที่เยอรมนีนี่
amazing start to pre-season today.
เขาได้ส ปอนเซอร์ใหม่เป็นรองเท้าด้วยนะครับ
In the box.
ก็คือตอน แรกเขาอยู่กับไนกี้ใช่ไหม
Better to get a 4-0 win.
ทีนี้มันมีเกมหนึ่งครับที่ส เปอร์เจอชัคตาโดเนต
Get a goal, get an assist as a striker.
คนที่บ้านรองเท้าสตั๊ดเขาก็งงว่าเอ๊ะ
So
ทำไมอยู่ดีแฮร์รี่เคนไปใส่รองเท้าที่ไม่มี
big thanks to all the fans.
ยี่ห้อนะฮะอ๋อเขารอเปิดตัวกับ
Atmosphere was amazing.
Skechers ครับคุณผู้ชมจริงๆในเมืองไทยก็มีนะครับ Skechers เป็นของ Super Sport นะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ USA ก็เซ็นสัญญาเปิดตัวแฮร์รี่เคนเป็นพรีเซนเตอร์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่โอ้โหคนตกใจนะเพราะว่าเขาเคยอยู่กับไนกี้มานานมากนะครับพอมาอยู่บาเยิร์นก็เปิดตัวกับ Skechers เลยนะครับนี่คือลูกชายคนที่ 4 ของแฮร์รี่เคนครับแล้วก็รองเท้าคู่ใหม่นักฟุตบอลจากบุนเดสลีกาครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้นะครับช่วงหน้าครับเราจะไปเริ่มกันที่เมสันกรีนวูดก่อนแล้วกันครับหลังจากที่แกรี่เนวิลแล้วก็หลายคนลงความเห็นตรงกันว่าแมนยูข้างบนนะครับ CEO โอเคแม้ว่าจะปล่อยกรีนวูดออกไปแล้วแต่ว่าวิธีการจัดการกับเรื่องฉาวอ่ะมันแย่มากแย่ถึงขนาดที่แบบสรุปแล้ว ใครใหญ่กันแน่ในสโมสรว่าไอ้เรื่องการจัดการเนี่ยนะครับเรื่องกรีนวูดนะครับแล้วก็เรื่องการซื้อขายผู้เล่นที่เทนฮากโดนตั้ง question mark แล้วเหมือนที่หลายคนด่านั่นแหละคอมเมนต์ YouTube คุณก็ถือว่าแม่นพอสมควรเลยนะครับว่าสรุปเองจะซื้อตัวแต่เฉพาะคนที่เคยทำงานกับคุณเหรอบอสของเราจะตอบเรื่องนี้ว่าอย่างไรติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมั่นใจเหลือเกินว่าถ้าหากคุณเป็นเซียนเสื้อบอลนะฮะจะต้องจ้องเจอเสื้อผมตัวนี้แบบตาไม่กระพริบเลยถูกต้องครับมันคือเสื้อตัว player ของแมนเชสเตอร์ united ครับถามว่าผมหามาได้ยังไงนะฮะคุณหาไม่ได้แน่นอนนะครับก็คือมีคนถามผมเข้ามาว่าเขาอยากใส่เสื้อตัวเกรดนักเตะสักครั้งในชีวิตแบบที่ได้ลดราคามีไหมกับคำถามที่2ก็คือเขาอยากได้เสื้อเมื่อปีที่แล้วที่มันเป็นคอปกแบบแขนสั้นเพราะแขนยาวอากาศมันร้อนเหลือเกินผมว่าโอ้โหโจทย์ยากเหลือเกินอ้าวก็ลองหากันดูนะมีคน pre-order เข้ามากันหลายคนแล้วนะครับผมก็เลยต้องหาให้ได้ปรากฏว่าผมก็ถามเมกาสโตร์ไปผมได้ไซส์ M มาครับนี่คือตัว authentic นะครับตัวที่นักฟุตบอลแมนยูใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นลิซันโดมาร์ติเนสอันโทนี่บรูโน่เฟร์นันเดสคาเซเมโลและก็ทุกคนนะครับใครที่สักครั้งหนึ่งไม่เคยมีตัวนักเตะเนี่ยซื้อไปได้เลยนะครับคุณรู้แบบว่าตอนที่เปิดตัวมาตอนแรกอะราคาเท่าไหร่110 ปอนด์ 5,060 บาทวันนี้ผมได้ลดราคามาเหลือ 2,990 บาทนะครับแต่ว่าได้มาแค่2ไซส์นอกนั้นมันหมดจริงๆแล้วก็คือไซส์เล็กก็คุณไปหาทั่วเอเชียเลยไม่มีแล้วนะครับอังกฤษตอนนี้เหลือไซส์ M ครับก็คือมันตัวมันไม่ได้ใหญ่มากไงฝรั่งมันใส่ไม่ได้ไซส์ M ที่ผมใส่อยู่นี้คือมันเป็น M เอเชียนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าอกไม่ควรเกิน 45 นะครับใครน้ำหนักไม่เกินสัก 65 ยังใส่ได้อยู่นะครับ M มี 10 ตัวนะครับแล้วก็ XL มี 5 ตัวครับ ทั้งหมดมี 15 ตัวนะฮะจาก 5,060 บาทลดเหลือ 2,990 บาทรีบไลน์หาน้องผมได้เลยบอกว่าเป็นตัว player แล้วโอ้โหดูฮะ คือวัสดุสุดยอดอะตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยมีตัวนักเตะนะก็คือเนี่ย Adidas Flex ทั้งหลายเนี่ยมันก็คือมันจะลดน้ำหนักหมดนะครับตาโลโก้แมนยู Adidas ไม่มีได้ ไม่มีตัวด้ายถักอะมันจะเป็น flex รีดทั้งหมดนะแล้วที่ทีเด็ดเลยก็คือตัวชายเสื้อครับเขียนเอาไว้ว่า Authentic คือตัวที่นักบอลใส่ 2022-23 นะฮะลดจาก 5,060 บาทเหลือ 2990 มีไซส์ M และ XL เท่านั้นรีบไลน์หาน้องผมได้เลยฮะทีนี้ไซส์อื่นผมได้แค่ L มาครับซึ่ง L เป็นไซส์ยอดฮิตของคนดูช่องเรานะครับ L เป็นตัวแขนสั้นตัวคอปกตรงนี้คือใส่อ่ะผมว่าไอ้ฤดูกาลที่แล้วอ่ะมันใส่ได้หลายบทบาทคือเดินห้างอะไรก็ได้นะครับพอมันเป็นเสื้อที่คล้ายๆเชิ้ตแบบนี้ผมได้ไซส์ L สำหรับตัว fan ball หรือว่า replica มาอีก10ตัวนะครับซึ่งก็จะราคาถูกกว่าตัว player 500 บาทนะครับเหลือ 2,490 บาทสำหรับไซส์ L ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะเพราะฉะนั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับตัวนักเตะมี M10 XL5 ส่วนตัวแฟนบอล มี L10 นะครับมีทั้งหมด3ไซส์ลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าคุณอยากไซส์ไหนแล้วคุณใส่ไซส์ไหนได้คุณรีบซื้อเถอะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีแล้วครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปลุยกันที่เมสัน กรีนวูดกันก่อนครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาทุกคนได้ทราบไปแล้วว่าสโมสรแมน united ได้ประกาศอย่างเป็นทางการปล่อยตัวกรีนวูดเป็นอิสระก็คือไล่ออกจากสโมสรนั่นเองนะครับแม้ว่า statement มันจะดูแบบละมุนละม่อมเราทั้งสองคนคุยกันแล้ว appropriate คือความเหมาะสมที่หาตรงกลางเจอก็คือกรีนวูดจะออกไปจากแมนยูแล้วเราจะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จกับสโมสรต่อไปแต่ความเป็นจริงก็คือ เฉดหัวนั่นแหละครับวันนี้ผมมีข้อมูลเปิดเผยออกมามากมายนะครับย้อน เท้าความไปก่อนก็คือก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริงครับที่ริชาร์ดอาร์โนได้อัดคลิปวิดีโอเพื่อให้กรีนวูดกลับสู่สโมสรและบอกข้อแม้ต่างๆนะครับว่าทำไมสโมสรต้องทำแบบนั้นนะครับจะปล่อย 4 สิงหาคมแต่สุดท้ายแล้วโดนประท้วงประท้วงประท้วงทั้งหน้าสนามและลองดูอีเมลฉบับนี้ครับ นี่คือหนึ่งในกว่าพันฉบับนะฮะที่ส่งหาปีศาจแดงทั้ง PR ได้รับทั้งตัวของผู้ร้องเรียน แล้วก็มีบางฉบับส่งตรงถึงริชาร์ดอาร์โนเลยนะครับแต่ข้อความก็คือขอให้ปีศาจแดงทบทวนการตัดสินใจให้นักฟุตบอลที่เคยทำร้ายผู้หญิงเนี่ยกลับสู่สโมสรจริงๆหรือเปล่าไม่เพียงเท่านั้นฮะผมไปสืบทราบมาว่า ทีมหญิงและ Women Aid ฮะ Women Aid คือองค์กรเลยครับองค์กรปกป้องสตรีของ UK ครับก็เข้ามามีบทบาทในการกดดันสโมสรแมน united เพราะว่าปีศาจแดงเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ใช่บริษัทเล็กๆธรรมดานะครับแมนยูเป็นมหาชนนะฮะมหาชนก็คือมีผู้ถือหุ้นนะครับปล่อยให้คือขายหุ้นให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยอย่างเราก็ซื้อหุ้นแมนยูได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเจ้าของร่วมอ่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาจะขยับอะไรทั้งทีเนี่ยต้องแคร์ชาวบ้านชาวช่องมันไม่ใช่ง่ายเหมือนกับว่าเอ้ยนี่ลูกฉัน ลูกฉันไม่เคยผิดอะไรมันไม่ง่ายนะครับโหคือ Women Aid เข้ามามีส่วนนะทำให้กดดันอย่างหนักนะครับแล้ว CEO นำโดยริชาร์ดอาร์โนเนี่ยเรียกประชุมเมื่อวานนี้นะครับเปิดเผยชื่อออกมาแล้วนะครับก็คือมีแพทริกสจวตเป็นนักกฎหมายนะครับจอห์นเมอร์เทอร์ football director ของเรานะฮะ COO คือดูแลผู้การเงินอย่างคอลลิสโลเช่และ PR ของปีศาจแดงคือเอลลี่นอร์แมน5คนนี้ร่วมกันคุยพิจารณาโหวตนายกไม่ใช่นะครับก็นั่นแหละครับเห็นตรงกันว่าควรจะปล่อยกรีนวูดไปเป็นอิสระในท้ายที่สุดนะฮะว่ากันว่าในห้องประชุมนั้นเนี่ย มี เคยครั้งหนึ่งที่สอบสวนกรีนวูดเองด้วยนะครับว่ามีหลักฐานแบบนี้ ชี้แจงยังไงและมีเสียงเล่าอ้างนะอันนี้ยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับแต่เดลิเมลเล่นนะครับว่า แม่ของกรีนวูดคือเบรสซิ่งนะฮะคือขอร้องนะครับแบบอยากให้ ลูกชายเนี่ยได้มีโอกาสต่อกับปีศาจแดงแต่ว่าไม่เป็นจริงแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สโมสรก็เลยแถลงการแบบนี้ออกมานะครับทีนี้ฮะรายต่อไปเนี่ยผมกำลังคิดว่าจะเป็นอันโทนี่นะครับเพราะว่ามันมีเอกสารกว่า70หน้านะฮะในการที่ผู้หญิงเขา แจ้งความที่บราซิลใช่ไหมครับคราวนี้จะมาแจ้งความที่ UK นะครับผมแล้วกลัวอันโทนี่จะเป็นรายต่อไปนะทีนี้กลับมาที่กรีนวูดครับแกรี่เนวิลออกมาวิจารณ์สโมสรบอกกว่าจะตัดสินใจได้เนี่ย คือช้ามาก ไม่ได้บอกว่าแมนยูตัดสินใจถูกหรือผิดอ่ะเขาอาจจะออกมา the right way คือตัดสินใจถูกแล้วแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมันเห็นได้ชัดว่าแมนยูไม่มีคนมีอำนาจหรือเปล่าแกรี่เนวิลบอกเรื่องราวแบบเนี้ยสโมสรมันน่าจะ action อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันชัดเจนไม่ใช่ว่าไอ้แถลงรอบแรกออกมาแล้วมีแต่คนหัวเราะเยาะอ่ะว่ามึงแถลงหรือมันไม่มีจริงฮะแถลงที่ไม่แถลงที่เขาแซวกันนะแกรี่เนวิลเลยบอกโหนี่แสดงชัดเจนเลยว่า แมน united นอกเหนือจากตระกูลเกลเซอร์คือพวกนี้คือริ้วล้อเลยนะ คือมันมีแต่คนทำงานแต่ว่ามันไม่มีใครมีอำนาจจริงไม่มีใครกล้าสั่งการจริงๆว่าจะให้กรีนวูดอยู่หรือกรีนวูดไปนึกออกไหมแต่เราก็เข้าใจดีว่าโอ้โหระดับ เอริกเทนฮากนี่ก็ชัดเจนแบบอยากจะใช้มากเพราะว่าผมเคยเล่าไปแล้ว ผู้จัดการทีมอะครับเขาไม่ได้ดูแลภาพลักษณ์เขาดูแลผลการแข่งขัน ถ้าได้นักฟุตบอลเพิ่มเขาโอเคเขาไม่สนว่านักเตะคนนั้นถ้าหากไม่ก่อหวอดในทีมนะถ้าก่อหวอดก็คือเฉดหัว ผมยังแปลกใจว่าแกรี่ยังมีวิจารณ์ว่าแบบทำร้ายผู้หญิงนู่นนี่นั่น เขาลืมแลนกิกส์ไปหรือเปล่านะฮะผมคนหนึ่งที่เคยสัมภาษณ์พวกเขา แลนกิกส์นี่คือ มีอะไรกับน้องเมียน้องชายตัวเองเลยนะครับมีอะไรกับเมียน้องชายตัวเองนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมแปลกใจเหมือนกันว่า เนวิลผู้เนี่ยลืมเพื่อนซีอย่างแลนกิกส์หรือเปล่านะอันนี้เราพูดถึงความเป็นธรรมนะไม่ได้เข้าข้างคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ผมว่าฟันธงตั้งแต่แรกอยู่แล้วจำได้ป่ะที่แบบมีคนมาประท้วงทีมหญิงโอ้โหแล้วนี่เพิ่งมารู้ว่าองค์กรพิทักษ์สตรีของ UK เข้ามาอีกแมนยูไม่มีทางตัดสินใจอย่างอื่นหรอกครับเพราะว่านักฟุตบอลคนเดียวสมมติมูลค่า greenwood อยู่ที่ 70 ล้านปอนด์80 ล้านปอนด์ใช่ไหมครับแต่ว่ามูลค่าสโมสรมันเป็นหมื่นหมื่นล้านฮะเขาไม่กล้าหรอกก็คิดอยู่แล้วว่าชัวร์นะครับทีนี้ครับ step ต่อไปของเมสันก็คือมีโรม่าเข้ามาแล้วมูรินโญ่ไม่แคร์สื่อทีมซาอุและทีมจากตุรกีเพราะอย่างที่เราทราบกันก็คือมีทีมตุรกี 2-3 ทีมติดต่อเข้ามาแต่แมนยูไม่ขายนั่นเองนะฮะอ่ะเรื่องกรีนวูดก็ประมาณนี้นะครับนี่คือวงในเลยแบบแม่ขอร้องเลยนะครับแชร์ก็ได้นะครับทีนี้เรามาที่เรื่องในสนามกันบ้างครับล่าสุดซามูเอล แรคเฮิร์สนะครับเขียนคอลัมน์ โจมตีไปที่เจ้าเช็คว่าโจมตีได้ไหมก็ตั้งข้อสงสัยดีกว่าเพราะเขาเป็นสื่อวงในเขาคงไม่กล้าขนาดที่แบบงัดข้อกับเทนฮากเดี๋ยวไม่ได้เข้าห้องแถลงข่าวนะครับก็แต่ก็ไม่ใช่มีแค่รักเฮิร์สคนเดียวนะครับคือไอ้จุดเนี้ยหลายคนก็ตั้ง question mark ไว้อยู่แล้วกับการซื้อตัว ของบอสของเรานะครับคือลักเฮิร์สบอกว่าแมนยูอ่ะกำลังทำและก้าวเดินเหมือนที่ปีที่แล้วที่ผ่านมาจำปีที่แล้วได้ไหมที่ออกสตาร์ทแล้วแพ้ 2B ก็คือไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดแมนยูมีปัญหากองกลางใช้เงิน70ล้านปอนด์กระชากคาเซมิโร่ในวัยเกือบ30ปีมาให้ค่าเหนื่อย 300,000 นะครับ วันนี้ฮะแมน united ออกสตาร์ท2เกมแม้ว่าเกมแรกจะชนะแต่เกม2แพ้เลยก็ ยิงประตูไป1ลูกนะครับกำลังจะทำในแบบเดียวกันก็คือกำลังไล่ล่ากองกลางคนใหม่อย่างไรอันกาเวนเบิร์ก จากไบเยิร์นมิวนิกอย่างหนักนะครับคู่แข่งคือทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะฮะทีเนี้ยครับกาเวนเบิร์กโดนตั้งข้อสงสัยเยอะมากว่าโอ้โหลงสนามให้ กับบาเยิร์นน้อยมากอารมณ์คล้ายๆเมสันเมาส์กับเชลซีว่า ฟอร์มมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแม้กระทั่งรัสมุคอยลุนที่แบบก็ยิงให้อตาลันต้าไม่เยอะถูกป่ะคือซื้อแต่ตัวที่มี ข้อสงสัยตลอดเวลาเนี่ยมัน work จริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเขามองว่าสไตล์การเล่นไม่ได้เป็นแบบอัมราบัตที่แบบดูคนเห็นด้วยนะครับ ไลน์กาเวนเบิร์กเนี่ยเป็นสไตล์ที่ไม่ได้แย่งบอลเก่งแต่เป็น holding midfield คล้ายโคบี้ไมนูคือรออีกหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นมุมมองของลัคเฮิร์สนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับอันเนี้ยสิ่งที่ทุกคน ถามเทนฮากมาเลยก็คือเฮ้ยนักฟุตบอลที่ you ซื้อแต่ละคนเนี่ย มันวนเวียนอยู่ในบ่อปลาเกินไปหรือเปล่านะครับเขาเลยไปเอาข้อมูลมาตั้งแต่ซื้อปีแรกจนถึงปีนี้ ทุกคนเลยครับของเทนฮากที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความเป็นดัชหรือว่าตัวของเขาเองยกเว้นคนคนเดียวคือคาเซเมโร่คนที่ควักเงินนะฮะเราไปดูเลยนะครับคนแรกอีริกเซนอันนี้ไม่นับเพราะว่าได้มาฟรีนะครับคนที่2ครับลิซันโดมาริเนสกับอันโทนี่อันนี้แน่นอนลูกน้องเก่าที่อาแจกเราซื้อมาในราคาที่แพงมากโดยเฉพาะคนหลังก็คืออันโทนี่สโมสรค้านแล้วค้านอีกแกไป convince ไปพูดจูงใจว่า86ล้านปอนด์100ล้านยูโรเนี่ยอนาคตคุ้มแน่นอนนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะครับคนต่อไปคือทาเรลมาเลเซียไอ้นี่ก็อยู่ในดัชลีกเล่นในกับเฟเยนูร์ดและก็อย่างที่รู้กันนัดที่เขาประทับใจก็คือเฟเยนูร์ดเจอกับอาแจกและไอ้มาเลเซียเอาอันโทนี่อยู่เทนฮากชอบมากก็ดึงมานะครับนั่นคือ 3-4 คน ยกเว้นคาเซเมโร่คนเดียวที่แบบ คนนอกอ่ะนอกนั้นเขารู้จักหมดคาเซเมโร่นี่คือจากมาดริดไปดึงมาพอมาปีนี้เมสันเมาส์คนก็ไม่รู้อีกว่าเขา happy ตอนที่เมสันเมาส์เล่นให้กับวิเทสซาเนมแล้วเคยเจออาแจกอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ชอบตั้งแต่อยู่กับเชลซีอ่ะก็เกี่ยวข้องกับดัชลีกอีกนะครับมาถึงทางฝั่งโอนาน่าอันนี้ก็ลูกน้องเก่ากับอาแจ็กซ์ถูกไหมครับและคนล่าสุดลัสซูไฮลุนโอเคไอ้นี่ไม่เคยเล่น ทางฝั่งของลีกฮอลแลนด์แต่เป็นนักเตะเอเจนต์ในสังกัดเดียวกันกับเทนฮากก็คือดีวอส ก็มีความเกี่ยวข้องทั้งหมด อันนี้สื่อมวลชนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยมันควรออก มันควรจะพูดว่าอะไรจะพูดว่าออกนอกกะลาบ้างไหมไปดูโลกให้มันกว้างขึ้นบ้างไหมคือซื้อแต่นักเตะที่คุ้นเคยอยู่เนี่ยมันก็มีข้อดีในการทำงานในห้องแต่งตัวแต่ความเป็นจริงคือจะได้มาแล้วประสบความเป็นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า7คนที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยถามว่ามีใคร ไม่มีข้อสงสัยเลยผมว่าลิซานโด มาร์ติเนสนอกนั้นโอเคคาเซเมโร่ แม้จะอายุเยอะแต่เราก็ต้องยกเขาไว้ในฐานที่เข้าใจนอกนั้นอันโทนี่มาลาเซีย ถูกไหมครับ เมาส์ฮอยลุน หรือแม้กระทั่งทางฝั่งของ โอนาน่าเองก็ต้องโดนตั้งข้อสงสัยทั้งสิ้นนะครับก็คือแบบไปซื้อตัวอื่นบ้างไหมนี่คือคำสงสัยของทางฝั่งของกูรูแล้วก็สื่อมวลชนนะครับทีนี้ครับแผนการเล่นบ้างฮะทุกคนก็มองกันว่าแผนของเทนฮากเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้ผิดขนาดนั้นในการที่แบบอยากลองระบบใหม่อยาก utilize คือแบบอยากจะให้เมสันเมาส์เนี่ยคือฤดูกาลใหม่เขาได้ตัวที่เล่นเกมรุก ไล่บอลเก่งๆมาแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องเล่นกลางคู่ก็ให้เมาส์กับบรูโน่เฟรนเดสมันขึ้นไปข้างบนเลยซึ่งทับตำแหน่ง และเขาเอามองกันว่าคาเซเมโร่อ่ะแม้จะไม่ใช่อายุ31นะต่อให้ตอนเนี้ยคาเซมัน27 26หรือแม้กระทั่งตัวพ่ออย่างเอ็นโกโลกองเต้ก็ไม่น่าไหวเพราะอะไรครับเวลาที่โดนบุกออกมาทุกคนจะเห็นในสนามว่า คู่แข่งจะมี4ตัวและคาเซเมโร่คนเดียวชะลอก่อนถึงกองหลังมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับทุกคนที่อยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เห็นกันหมดในเกมที่เจอกับวูฟและก็เห็นกันหมดในเกมที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับไม่เพียงเท่านี้ฮะแผนการเล่นที่โดนเปิดเผยออกมาว่านอกเหนือจากให้ เมาส์กับบรูโน่มีส่วนกับเกมรุกและทับตำแหน่ง และ pressing ไม่ได้จริงแล้วเนี่ยคาเซมิโร่โดนแบกแล้วเนี่ย ไอ้แผน invert fullback ที่เขาลอกเลียนแบบเป๊ปรวมถึงเยอร์เกนคล็อป ที่เป๊ปใช้จอห์นสโตนเล่นคล็อปให้เทรนต์เล่นเนี่ย นัดแรกและนัดที่ 2 ชัดเจนว่าเอริกเทนฮากชอบให้ลุคชอเข้าไปข้างในเป็น invert fullback พอลุคชอเข้าไปข้างในกองหลังแมนยูเหลือ3ตัวชอไม่สามารถช่วยคาเซมิโร่ได้ไม่มีเท่านั้นทางซ้ายไปต่างหากกานาโช ลงมาเล่นเกมรับไม่เป็นนั่นคือสาเหตุของการโดนเจาะลูกแรกของในเกมที่เจอกับสเปอร์เพราะฉะนั้นแผนการเล่นณตอนนี้ทุกคนมองว่ามันไม่ work ก็ต้องมานั่งดูว่าในเกมที่เจอกับ Nottingham Forest เนี่ยจะกลับมาใช้กลางคู่หรือเปล่านะครับตอนนี้มีเสียงเรียกร้องจากแกรี่เนวิลให้ใช้สกอตแม็กโทเมมาช่วยคาเซมิโร่ได้แล้วนะครับอันนี้เนวิลพูดเลยฮะแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าถ้าเป็นเมาส์หรือเป็นอีเล็กเซนก็เล่น 4-2-3-1 ไปเถอะเพราะถ้าเล่น 4-1-4-1 อยู่อย่างเงี้ยคนที่จะตายก็คือคาเซมิโร่และเทนฮากนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือ Exclusive ในค่ำคืนนี้ทั้งเรื่อง Greenwood และเรื่องตัวผู้เล่นที่ซื้อและมีคำถามมากๆเลยนะฮะทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับซึ่งในมุมของการซื้อนักเตะเนี่ยหลายคนมองเรื่องนี้ไว้ตั้งนานแล้วนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราปล่อยเสื้อเกรด player ตัวนักเตะที่ใส่นะฮะของ แมนเชสเตอร์ united ครับนี่คือเสื้อตัวที่ผมใส่นี่เป็นตัว authentic นะครับหรือว่าเป็นตัวที่นักฟุตบอลไว้ใส่ใน match day ไม่ว่าจะเป็นลิซานโดมาร์ติเนสนะครับบรูโน่เฟร์นันเดสมาคัสแรดฟอร์ดคาเซเมโลแม้กระทั่งคริสเตียโนโรนัลโดก็ใส่เสื้อตัวนี้มาแล้วนะครับแล้วก็มันมีปกนะครับมาใส่ได้หลากหลายโอกาสนะฮะสามารถใส่ไปเที่ยวไปประชุมไปอะไรก็ได้มันเหมือนคล้ายๆเสื้อเชิ้ตนะครับผมได้ตัว authentic มาก็คือตัว player ครับคุณผู้ชมครับลดราคาจากตอนแรกตอนที่ปล่อยเลยนะ110 ปอนด์คือประมาณ 5,060 บาทลดเหลือ 2,990 บาทนะครับแต่ว่าได้มา2ไซส์เท่านั้นก็คือไซส์ M ที่ผมใส่อยู่นี้อันนี้เป็น M Asia นะฮะหน้าอกไม่ควรเกิน 45 นะครับน้ำหนักไม่ควรเกิน 65 หรือ 68 นะฮะใส่ได้นะครับไซส์ M 10 ตัวและ XL อีก 5 ตัวอันนี้คือตัวเกรด Player นะครับลดจาก 5,060 เหลือ 2,990 ครับส่วน ตัวเกรดแฟนบอลหรือ replica นะครับวันนี้ได้แขนสั้นมาไซส์ L อันนี้เป็นไซส์ ที่ยอดนิยมของช่องเราได้มา 10 ตัวครับซึ่งก็จะถูกกว่าตัว Player 500 บาทนะครับปล่อยได้ที่ 2,490 บาทนะครับย้ำอีกทีตัวเกรดนักบอล M กับ XL ตัวเกรดแฟนบอลไซส์ L อย่างเดียวนะครับใครอยากได้ก็ ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันแชร์กันให้เยอะๆครับเรื่องของเมสัน กรีนวูดแล้วก็การซื้อตัวของเอริกเทนฮากและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับเดี๋ยวผมไปตอบ บาย